โอ้เรียบร้อยชัด ลองกล้องชัด ทดสอบทดสอบ
โอเคโอเคแค่กันนะ
มันไม่ค่อยมีใครมาดูหรอกช่วงนี้ เป็นเวลาที่โคตรร้อนอ่ะ
โอเค ออกไป ไป
อันนี้คืออะไรนะ ไลฟ์สดช่อง YouTube ของที่ร้าน โชคดีไปที่เรายังไม่ได้บอกใครว่าเราจะเอ่อไลฟ์สดคนดูน้อยไปหน่อย
ตัดผม
แต่ก็โอเค อ่ะ วันนี้เราก็นี่เลย โม เราจะโมทำยังไงให้มันเป็นชุดซับเนี่ยเข้ามาแล้วก็เป็นความถี่ซ้อนกันสองชั้น คือมันหมุนได้แหละ ความถี่มันจะแน่นขึ้นแล้วก็แรงขึ้น อันนี้ตามความชอบนะ เพราะชุดเนี้ยโมตามคลิปที่แล้วไปก็ได้ หรือจะโมตามคลิปใหม่ไปก็ได้ จริงๆไล่ค่าตามชอบอะเราไม่ได้ไปสนใจอะไรมันมากมายหรอก วันนี้มาดูพระเอกกันดีกว่า หรือ
มันเป็น
ถ้าใครไม่ไม่รู้ว่าจะโมยังไงให้ของเดิมก็ได้ ตัวเดิมๆเลยนะ ตัวเดิมๆใช้พระเอกของเราพอ
มัน
อ่า สิบห้า เค สามตัว โคตรพระเอกเลย โคตรพระเอกเลย อาร์ สิบห้า เค สามตัว แค่นี้แหละ ไปเติมอะไรมากมาย คือถ้าของเดิมมันมาอยู่แล้ว เราใช้ใช้ อาร์ สิบห้า เค สามตัวพอ เนอะ บางคนก็ฟังบอก โอ้โห แม่งเหมือนจะง่ายว่ะ เอาตามนี้ เราถามว่า เออ ดูถอดตรงไหนก่อน กล้อง กล้องชัดไหม แสง อืมโอ้ แสบตา แสงมันก็ไม่ค่อยชัดอะโฟกัสนิดนึง มันจะมี อ่า ตรงนี้ เห็นไหม ที่เป็น แปดจุดสอง เค แปดจุดสอง เค สองตัวเนี่ย ถอดออก ถอด แปดจุดสอง เค ถอดออก แล้วก็มันจะมีตรงนี้ อีกจุดหนึ่งที่เป็นลวดจ้ำยาวๆ วิ่งไปมันจะมาจากไล่ไล่กลับไปจากช่องซับ ไล่กลับไปจากช่องซับ มันจะเจอ C สองตัวที่เป็นแยกซ้ายขวา อ่ะแล้วก็จะไปเจอลวดจ้ำสองเส้น ลวดจ้ำ channel ซ้ายกับ channel ขวา เราถอดออกอันหนึ่ง ถอดทิ้งอันหนึ่ง เนี่ยอ่ะ มองเห็นป่าวะ เออนี่ โอ้กล้องสั่นอีกแล้ว อืม โอเค
ไปหัว
มันจะมีเนี่ยลวดจ้ำลวดจ้ำอยู่อันหนึ่ง ของช่องซับนะมันจะมีอยู่สองอันลวดจ้ำ ลวดจ้ำมันจะมีช่องเนี้ยเป็นกลางแหลม อ่ากับช่องนี้เป็นช่องซับ เราถอดช่องซับออกเส้นหนึ่งเส้นที่อยู่ใกล้อ่ะ ใกล้กับ ไอ ซี เนี่ยถอดออกไปเลย อืมถอดออกไปเลย แล้วก็ถอด อาร์ แปดจุดสอง เค ออกไปเลยสองตัว standard ก็ได้ไม่ต้องไปทำอะไรมากทำแค่เพิ่ม
น่ารัก
เพิ่มแค่นี้ อาร์ สิบห้า เค สามตัว
แม่หัวเราะ
โคตรง่ายอะไรวะเนี่ย
ปั่นเลย
ก็
ปั่นเลย
ง่ายๆสิบห้า เค สองตัวแรกก่อน
เลย
อืม สิบห้า เค สองตัวแรกพันหัวชนกัน อืม พันหัวชนกันอ้าวสั่นอีกเอาเข้าไป
ไปเธอต้องหัวเราะตอนมันปั่น
อืม กล้องสั่นเราก็จะได้ สิบห้า เค สองตัวอ่าที่หัวปลายหัวมันชนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะ จากนั้นทำยังไงต่อล่ะ
เจ็บ
ด้านบนอ่าให้ดูช่องอ่า แปดจุดสอง เค ด้านบน
ใช่
เราก็เอาปลายที่มันพันกันนั่นแหละ ไปจิ้มอยู่ไอ้ แปดจุดสอง เค ด้านบน
โอดีโอดีโอดี เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปทุบ แล้วเราก็ เอาไป
โชว์ควันตะกั่วก่อน
ทุบแล้ว เดี๋ยวเราก็ทุบ
อ่ะโชว์ควันตะกั่ว อ่ะ อ่ะปลาย สิบห้า เค ที่รวมกันไปจิ้ม แปดจุดสอง เค ด้านบน โอเค อีก สองอันด้านล่าง อีกสองปลายด้านล่างมาจิ้มด้านอีกด้านหนึ่งของ แปดจุดสอง เค ที่เหลือ เนี่ยด้านปลาย ชึบ อืม โดนกล้องบ่อยจังเลย โอเค
ไม่เอาลูกไม่เอาอย่าตีพ่อเออ
อ่ะ โอเค
อย่าเสียงดังไม่เอาไม่เอา
แค่นี้เราก็จะได้ตามนี้ก่อนนี่พระเอก
อย่าเสียงดังไม่เอาลูก
พระเอกเราแค่นี้ เชื่อมก่อน
ทำไทย
โอเคเราก็จะเสร็จแล้วนะ พระเอก อาร์ สิบห้า เค สองตัวแรก อ่ะ จากนั้นถามว่ายังไงต่อ อ่ะตรงนี้ไอ้ที่มันเป็นจัมป์ที่เราถอดกันไปเมื่อกี้ ตรงนี้เชื่อมติดกันเลย อะไรที่แบบว่าอืมแม่งโคตรง่ายอ่ะ โทษทีใช้คำไม่สุภาพ ไม่ต้องมาบ่นใครเป็นเก่งแล้วก็ไม่ต้องมาดู
มาดูไปอีกรอบ
อืม ก็เอาจริงๆใครเก่งแล้วไม่ต้องมาดู แค่เนี้ยอ่ะเราเห็นนะปิดปิดจ้ำ ปิดจ้ำตรงนี้ไป ปิดจ้ำตรงนี้ไปแล้วก็ อ่ะ สิบห้า เค สองตัวด้านบน อ่ะพระเอกตัวสุดท้าย
ป้าไม่ยัง
พระเอกตัวสุดท้ายนะ
ไม่ยัง
จากตรงนี้ จากตรงหัวอ่าไอ้ที่มันเป็นจ้ำที่เราถอดออกไปเมื่อกี้
ไม่ยัง
เห็นไหมเออเนี่ย แล้วเราก็มาเสียบ อีกด้านหนึ่งที่เป็น แปดจุดสอง เค ว่างๆเนี่ย อืม จิ้มเข้าไป กล้องก็สั่น ขาตั้งกล้องยี่สิบบาทโคตรคุ้มเลย <laughs> แค่นี้เอง
มือโดนไม่ได้เลย
เออ แค่นี้ ปุ๊บอ่าอันนี้แหละ คือต่อให้โมไม่เป็นอะไรเลยก็ทำได้แรงแน่นตึบ รับประกัน ด้วย อาร์ สิบห้า เค แค่สามตัว คือคุณไม่ต้องโมอะไรเยอะก็ได้เนี่ยถ้าแค่นี้ปุ๊บรับประกันว่าเดี๋ยวก็ชอบเสียง อ่ะแค่นี้เราก็จะเป็นอ่านจบพิธีเอาคอร์ส จาก channel ซ้ายมาซ้อน channel ขวาแบบง่ายๆ ด้วย อาร์ สิบห้า เค สามตัว โอ้คนดูเยอะเหลือเกินสิบสองคนเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คงมันจะไอ้นี่ไปอยู่ข้างหลังต่อเหมือนเดิม ถ้าถามว่ายังไงต่อ มันมีไม่ยากหรอกชุดนี่ โมพวกนี้มันไม่ต้องโมเยอะถ้าเขาทำมาอยู่แล้วอ่ะ อือฮึ ไม่ต้องงงนั่งดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวก็น่าจะเป็น โทษทีบางทีคนดูย้อนหลังเขาจะถามว่าเออนั่งคุยอยู่คนเดียวก็ได้เออมันมีคนมีคนคอมเมนต์มาอยู่ในนี้อันนี้มันคือไลฟ์สดนะครับ ตรงเนี้ยชุด แหลม เขาบอกว่าโอ้โหปรับไม่มีความละเอียดเลย นี่ พระเอก ชุดแหลม ซี หนึ่งศูนย์สาม ใส่เข้าไปในย่านแหลมอ่ะ โอ้อยู่ในกล่องนี้ประมาณสองแสนตัวได้มั้ง อืม เนี่ยใส่เข้าไปหนึ่งศูนย์สามเลยใส่เข้าไปให้หมด อืมถอดแล้วก็เปลี่ยนใส่เข้าไปให้หมดเนี่ยหนึ่งศูนย์สามเท่านั้น อืม เออ เสียงเอฟเฟกต์เยอะที่นี่ อยู่ข้างถนน เดี๋ยว ตะกั่วไม่หมด โอเค ย่านแหลมอ่ะ ที่เขาเรียกว่าแหลมอ่ะอยากได้เข้าไปก็เออเอาเป็นหนึ่งศูนย์สามให้หมดสี่ตัว เพราะตามวงจร อี คิว ก็เป็นหนึ่งศูนย์สามอ่ะตัดปุ๊บมันก็จะอยู่ประมาณ สิบเค ได้มั้ง สิบเค ยังไงหูคนเรามันก็ได้ยินอยู่แล้วอ่ะ เสียงกลางมาเบาเหรอ เสียงกลางมาเบาซับไปแรง ก็มันแล้วแต่รุ่นอ่ะเพราะบางรุ่นมันใส่วงจรซับไม่เหมือนกันแล้วก็แก้เกณฑ์ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่ว่าเราจะแก้ยังไง ใช่ไหมอืม อันนี้แก้ในย่านแหลม แก้ในย่านแหลมคือให้มันถูกหูคนจริงๆก็คือแค่ว่าเอาให้หูมนุษย์มันได้ยินน่ะ มันไม่ได้ว่าอะไรพิเศษมากมายเลย แค่นั้นคุณก็ว่ามันดีแล้ว เชื่อเหอะ แล้วก็ตรงนี้ สี่เจ็ดอืม มันแล้วแต่คำนวณแล้วแต่สูตรที่เราจะใส่กันไป ไม่เหมือนกันบางคน
เบาๆลูกอย่าเคาะ ไม่เอา อย่าเคาะลูก
อืม
ใช่ป๊าป๊ากำลังไลฟ์สดอยู่อย่าเคาะอย่าเคาะเสียงดัง
เสียงกลางติดเบสเยอะแก้ยังไง ก็ชุดถ้าชุดมันเจ็ดแบนเราก็ เราก็ขยื่นความถี่ตรงนี้ให้มันลงมาไง โอ้สั่น ใช่ก็แค่ว่าตอนนี้ก็คือทำซับให้มันเป็นโมโน
โอ้
เสียงแตกเวลาเร่งโทรศัพท์สุดเยอะเพราะอะไร
แต่
เกือกม้ามีไว้ทำอะไรครับ ลดลงสิ เออ ก็ลดเกือกม้าลงสิมันก็จะได้เบาลงก็แค่นั้นเองสาเหตุที่มันเสียงแตกเพราะว่า เขาไปแก้เกณฑ์ อินด้านอินมาแรงจัด ทำไมเขาถึงใส่เกือกม้ามาไว้ เพราะว่าให้มัน ลดเสียงความแรงจากสัญญาณอินพุตเข้ามา เนี่ยพวกเนี้ย ถ้าถามว่าคุณว่ามันแรงแล้วมันแตกคุณก็เบามันลง มันจูนได้นี่นะมันปรับได้ แต่บางคนมันมีความเชื่อว่าพอไปหมุนแล้วมันจะพังมันจะไปพังอะไรนี่มันฟรี ก็หมุนเบามันลงแค่นั้นเองเดี๋ยวไอ้ควงไปไหนวะ
เดินมา
อืม
เดินไปหาจากนู่นน่ะ
ใช่ไหมเนี่ยมันเบาได้อะ โยนทิ้งไป
นู่นนะตรงนี้ ถูก ไม่ถูก
โอ้ แล้วถามว่าเสียงซ่าทำไมถึงเสียงซ่ามันมีอยู่สองอาการคือ เกณฑ์อ่าในชุด อี คิว เยอะไปอันดับหนึ่งนะ แล้วก็อันดับสองก็คือ ความถี่ในย่านแหลมอ่ะมันสูงเกินจนหูไม่ได้ยิน แล้วก็ อ่ะขอเติมนิดนึง ไอ ซี Op Amp อ่ะ Op Amp ที่ใช้อ่ะ มันวีด เช่นยกตัวอย่างว่า อ่ามีความเชื่อว่า ไอ ซี เบอร์ห้าห้าสามสองที่ว่าใส่กันไปแล้วไอ้พวกแปดขาใส่ไปแล้วจะเสียงดี ตรงนั้นแหละตัววิท มันซีดมันได้ยินเสียงซีดเบาๆออกมา ไม่เบาอ่ะบางทีก็แรงมาก อือ ศูนย์เจ็ดสี่กับศูนย์แปดสี่ตัวไหนเสียงดีกว่ากันมันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกแค่ว่ามันเป็นซีรีส์อัปเกรด
ผ่านมือถือก็ได้
มันจะดีอยู่ตรงยี่ห้อมัน คือ เราต้องเลือกยี่ห้อ สมมุติอ่า ศูนย์แปดสี่ ไอศูนย์เจ็ดสี่ที่ใส่อยู่เนี่ย มันเป็นยี่ห้อตอนนี้มันเป็นอะไรเท็กซัส เท็กซัสไต้หวัน มันก็จะมีเป็น ทอมสัน ของไต้หวันทอมสันเม็กซิโก หรือไม่ก็เท็กซัสอะไรพวกเนี้ยมันก็จะดีกว่าหน่อย ในย่านพวกนี้ก็คือถ้าฟัง ศูนย์เจ็ดสี่ เอ้ยเออใช่ไหมอันนี้ศูนย์เจ็ดสี่ เบสมันก็จะบางๆหน่อยแต่ถ้าศูนย์แปดสี่เบสมันก็จะหนาหน่อยเพราะว่าพวกนี้มันจะเป็น J-Phase Input พอ J-Phase Input ปุ๊บมันมีความแข็ง ความไวของสัญญาณ Input เยอะ มันก็จะฟังดูแข็ง แล้วก็คมสดชัด ที่เรียกว่าเสียงสดนั่นแหละ หลายๆคนก็ชอบหลายๆคนก็ไม่ชอบ อ่ะนี่อีกจุดหนึ่งถามกันจ้างว่าอ่าทำไมแก้เสียงซ่าไม่ได้กันสักที มันมีอยู่ตรงเนี้ย ไหนว่าเอ่อชุด แถวๆเนี้ย มันเป็น ตัวกำหนดเกณฑ์ขยายของชุด อี คิว อ่ะทั้งหมดคือ อี คิว เจ็ด แบนทั้งหมดเนี่ยมันจะรวมมาแล้วก็จะมาคุมที่ตรงเนี้ย อาร์ ตรงเนี้ยอีกสองตัว จริงๆใส่แค่ สี่จุดเจ็ด เค ก็พอละ อืมใส่แค่ สี่จุดเจ็ด เค ก็พอแล้วมันไม่ต้องไปเยอะอันนี้เขาใส่มา ห้าจุดหนึ่ง อาจจะซ่านิดๆก็ไม่เป็นไรคนชอบแรงใส่ไปเถอะไม่ต้องไปสนใจ จริงไหมใครชอบแรงก็ใส่เข้าไป แล้วก็ตรงเนี้ยไอความซ่าเนี่ย ไอ ซี ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีผลเลย หาพวกที่ว่ามันเป็น bipolar input มาใส่ดีกว่า ตัวนี้มันก็เป็น J-Phase input ศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์แปดสี่ มันเป็น J-Phase input ยังไงก็เสียงซ่าเนี่ยมาแน่นอน ถ้าคนชอบก็ชอบถ้าคนไม่ชอบก็แล้วแต่นะมันมีให้เลือกเยอะ ถ้าเสียงกลางติดเบสถ้าถามว่าเสียงกลางติดเบสก็ที่คุณบอกไปว่าเมื่อกี้มันจะแก้ตรงชุดเนี้ย ลดค่ามันลงพอลดค่ามันลงปุ๊บความถี่มันก็จะสูงขึ้น พอความถี่สูงขึ้นปุ๊บเบสมันก็จะน้อยลงตามไปด้วยเพราะตอนนี้เขาตัดความถี่มาตัวนี้มันก็อยู่ประมาณหกสิบเฮิร์ตซ์ อืม ประมาณหกสิบเฮิร์ตซ์ อันนี้แปดสิบเฮิร์ตซ์ประมาณนี้ อันนี้ก็ร้อยเฮิร์ตซ์มันก็ดังขึ้นมาได้ยินแล้ว คุณก็ลดค่าให้มันน้อยลงน้อยลงน้อยลง ไม่ต้องไปลดข้างหน้าก็ได้ลดข้างหลังเนี่ย ชุดหลังอ่ะเออ ลดค่าชุดหลังลงมันก็จะน้อยลงตามไปด้วย ความถี่มันก็จะต่ำอ่าสูงขึ้นสูงขึ้นแค่นั้นเอง มันมีหลายอย่าง อ่ะลองดูวันนี้ไอ้ตามชื่อคลิปไปแหละ พระเอก โคตรง่ายไม่ต้องไปจ้างใคร R สามตัว จบ เสียงแน่นขึ้นมาล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปถอดยุ่งยากถอด R ทิ้ง สองตัวลวดจ้ำหนึ่งตัวแล้วก็เพิ่ม R เข้าไปสามตัว มันก็จะได้ความแรงที่แบบปรับได้สมบูรณ์ หนึ่งศูนย์สี่ มีขายมีเยอะมากแต่มันหลายยี่ห้อจนเลือกไม่ถูก ถ้าถามตอนนี้มันมีอะไรที่มีเยอะๆอยู่ที่ร้านเยอะสุดตอนนี้ก็เป็น นิสไซนิสไซกับอ่าอะไรวะ F Code ถามว่า ไอ ซี ที่เป็นไบโพล่าเบอร์ไหนบ้างรู้สึกว่าตอนที่แล้วจะลงไปให้หมดแล้วนะ อืมตอนเก่าๆน่าจะลงไปให้แล้ว ตามดูถ้าตามช่องห่วยๆของที่นี่ดูก็น่าจะรู้ว่ามัน มีอะไรลงที่ไปขัดหูขัดตาชาวบ้านเขาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เพราะที่นี่ถามปุ๊บมันก็จะเป็นอะไรที่ บางคนเขาว่าเออมันตรงจุด มันแก้ง่ายมันทำได้บางคนที่เขาไม่เป็น เขาก็มาดูและบางคนก็เป็น นิดหน่อยวันเนี้ยยังไงก็ เป็นง่ายแค่ อาร์ สามตัว พระเอก ย้อนกลับไปดูรอบหลังก็ได้ อ่ะเดี๋ยววันนี้ กี่โมงแล้ววะเดี๋ยวขอรับสายโทรศัพท์ก่อนแล้วกันแค่นี้แหละ สวัสดีครับ